สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม
มันสิถือโตบ่ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะ มันสิถือโตบ่
เออแต่งตัวบ่ดีมาเนี่ยว่าติ
เออแม่อุยุอาญะไปนี่คือทำ คันแม่แจ้งตัวเป็นคหบดีนั่นผู้ใดกันรับล่ะแต่ว่าแม่
คันซ้ำสิใส่ทองเส้นบักใหญ่นี่ก็ใส่ได้เลย
มาดีแท้แม่ยืมใส่แน่
บาดนี้แม่ก็เลยอุยุอาญะไปเนาะบาดนี้แม่เลยว่าเอ้าคือเกิบอุ๋งอิ๋งแท้แม่ว่า
เออ เออ
จ้าว่าสั่น
เออ
มันว่า
เจ้าได้ฮอดเกิบบ่แม่
เอามันใส่เกือบเอ้าแม่จำมันได้หมดเนาะน้องอุ๋งอิ๋ง มึงคือกันแม่ก็จำมึงได้หมด
<laughs>
แม่จำมึงได้หมด
อืม
บาดนี้ อันพยุทธพระการก็จำได้หมด บาดนี้แม่เลยว่า อุ๋งอิ๋งว่าสั่นเลยว่าจ้าว่าสั่นอุ๋งอิ๋งจ้าว่าสั่นเฮ้ย แม่ก็อาญะไปเนาะบัดนี้อันผู้มาน้ำเล่าซุ่มหมู่มาน้ำเล่ากองเสียเล่าน่ะเขาก็ถ่ายคลิปเป็นบ่ซึ่งแม่บ่ฮู้ว่าเขาถ่าย
เออ
จ้า
คลิปแนวผู้เฒ่าบ้านนอกเนาะ
จ้า จ้า
ตลาดเช้าแต่ดึกๆสิมาเล่นอันงานบ้านเชียงมรดกบ้านเชียงแม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ไปเห็นอยู่ตลาดเช้าบ่
ปีกายนี่
ตลาดเช้าหนองหานปีกายนี่
โอ้ยไปพ้ออุ๋งอิ๋งอยู่ตลาดเช้าบ่ได้พ้อได้งานด้วยนี่
เออ บ่แม่นี่ออกเงินอยู่ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ออกเงินอยู่แต่ว่าหมู่แม่บ่ไปเพราะว่าเสียงมันดังแม่รับบ่ได้ แม่อายุหลายแล้วแม่ก็รับบ่ได้จังซี่นะแม่สดๆแม่นมาน้องไผแม่ก็มาเบิ่งสดๆมาเบิ่งโตสดดิมาเบิ่งโตปลอมเบิ่งโตเป็น
มาดีแต่แม่
บ้านนี้ เล่าเราดีไหมอีหลา อันให้อียายถ่ายรูปนำได้บ่ได้จ้า บาดนี้อันวินมอเตอร์ไซค์เขาขอถ่ายรูปก็ได้หมดแม่ลูก
จ้า
เออ
แม่เลยว่าโอ้ทีมงานนี่ดีหมดก็เลยเว้ากับพ่อยุทธพ่อยุทธ ทีมงานนี่ดีหมดไปไสเขาก็ฮักอีนางปอมแปมมันก็คือมันบ่งาม
ว้า คุณแม่จะพูดแบบนี้
มันก็ลัวจัวจวก
บ่ได้เห็นหนูอุตส่าห์โอบแป้งได้ยังมื้อแลงก่อนนะ
อันมันก็ลัวจัวจวกผู้ลางคนมันมาดเนาะลูกเนาะ
<laughs>
มาดเด้มันว่างมาดเด้
แม่ล่ะคือนางเอกบ่ล่ะเป็นแต่ได้เป็นนางเอกบ่
อันนี้ เอามันผู้งามเด้ล่ะนางโอ้เป็นนางเอกบ่เอกก็สร้างหัวมันเถอะว่าคนมักเก่าล่ะเนาะพอหยุดเนาะ ว่าแต่คนมักเก่าแล้วมันสิเอกบ่เอกก็สร้างมันเถอะ ว่าแต่คนมัก
แม่ว่าหลักกะเลิงบ่
อีหล่ะอันแม่สิเว้าสู่ฟัง อันพ่อใหญ่หม่ำเนาะ พ่อใหญ่หม่ำหม่ำอันหม่ำเด้เนาะผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่หม่ำ เล่ามาแม่ เล่า ก็ก้งลงจังเลงแหละแต่ว่าเล่าคือโกยเงินได้คักแท้
เออ โพโลเพเล่โพโลเพเล่ดอกว่าติ
สิริพร อ้อสิริพรนี่
โอ้แสดงว่าแม่เบิ่งแต่เราอยู่สิริพร
สิริพรนี่มาเอ้าเรามาอวยพรมันอันปีใหม่แม่ สิริพรอำไพพงษ์แม่
อ๋อ
สิริพรมาอวยพรวันเกิดเธอคิดว่าแม่เป็นไผ
อัน ปีใหม่
พ่อบ่ทันเฉลย <laughs> แต่ว่าอีแม่เราไปลองใจลูกสาวว่าแต่งตัวอุยุอาญาไปเดี๋ยวอุ้งยิง
แม่ร้องใจอุ๋งอิงเบิง
แม่จะเป็นผู้ใดดิ
สิเว้านำบ่ <laughs> เป็นผู้จัดการปลอมตัวมาเป็นผู้จัดการปลอมตัวมาตัวเคยได้ยินนิทานบ่
ถามแม่บ่ เข้า มาน้องหานบ่มีผู้บ่ฮู้จัก คันเอิ้นว่าแม่อ๋อยน่ะ
เออ
ในเขตนี่บ่มีผู้บ่ฮู้จัก แต่ว่าแม่ทำท่าอุยุอาญะให้น้องอุ๋งอิงว่า
<laughs>
เรื่องใจอุ๋งอิงจะได้มาจ้างสาวน้อย
แม่น
คันจั่งซั้น
บ่พี่น้อง
แม่น
ขี่รถนำก้นพ่อเดี๋ยวนี้ นี่พ่อกำลังสิขี่รถไปกับอีแม่แต่ขี่รถตามรถพ่อ อยากรู้จักว่าแม่เป็นไผ
ผู้บ่าวข่อยตัว
<laughs>
จะมี จะมาหาผู้ใดพอ
เลาอยู่นี่เลาอยู่นี่ <laughs>
หัวขวัญ
สิริพรเราว่าอันนั่น
ฟ้าเป็นสิริพรเนี่ยมาแสดงว่าบ่ธรรมดา
<laughs>
คือแต่งตัวอุ้ยอายาไปร้องใจอุ้งอิงพี่น้องจนว่าเดมาจ้างสาวหน่อย คือแบบ เป็นอะไรที่แบบว่า คิดบ่ถึงได้นี่
แล้วสรุปอุ้งอิงเป็นยังไงทีนี้
ดีดีดีลูกดี
นี
ดีจน่จ้างแล้วลูกดีจน
เออ เออ
ดีจนจ้าง
จ้างแล้ว
พอเห็นเกิบแล้วนางว่ามาถ่ายรูปแหน่นางก็ย่างลงมาหาติแม่
confirm
เออ
ป้าเจ้าแดงวันเกิบเงือดใช่แม่
ดีจนจ้างพี่น้องร่างใจอุ้งอิง
<chuckles>
นี่นกพงศกร
เออผู้ใดนี่คืองามแท้
อันนั่งเล่นหนังอันแหม่
พี่แพมบ่
จากมันซื้อหยังบุมันเว้าอยู่ มันกับคนบ้านเฮานี่ล่ะคนบ้านเฮานี่ล่ะผู้ใหญ่บ้าน
คือแพมบ่ เขาเป็นผู้งาม
มันบอกอยู่พ่อกับแม่มันก็บอกอยู่ตรงจำบ่ได้
ป้า
มันเล่นหนังอันนั้นแหม่อันพยุทธหนังอันผีหนังอีหยังก่อนเหรอ หนังอีหยังก่อนเหรอหนังนายผมยาวๆแหม่
โอ้ พี่แพม พี่แพมไทยบ้านไหมที่เป็นอัน
อืม
ซับเปลือไหม
เออ
เออนางเอกสัปเหร่อ
เออที่นอนอยู่ในโรงนะ
เออ มันว่าอีแม่หนูก็นางเอกหนังเด้อว่าซั่นเอ้านางเอกหนังจังไดล่ะล่ะซั่นดอก
อืม <chuckles>
ให้ลุงสวัสดี ครับผม
<chuckles>
พี่พ่อชื่อหยังนี่
เออชื่อหยังเกาะ
ชื่อหยังก่อ
ชื่อแบ้ โอ้ชื่อแบ้ <laughs>
ชื่อแบ้ พี่หลีบ่
เออ <chuckles>
เออชื่อแบ้ เอาแล้วหัวเราะ
พันพักใส่
การนอนนอนอยู่เลยจะพอ
ไปสินอนไปโอ้คันไปพุ่นไปนอน
ไสเกาะ
เราไม่ได้นอนได้มื้อนี้ล่ะเช้ามานอนแล้ว
ฟาร์มแม่เด้อ
เจ้ามานอนล่ะมื้อนี้มาถ่ายคลิปอย่างเดียวแหละ
เรามาถ่ายคลิป
โอ
งานนี่แม่ 24 24ติดงานแล้วลำเพลินโชว์
้ โอ้มันก็มา
ผมแปมมีรับ
ปีหน้า
ปีหน้าไหม
ผมแปมมีเดี๋ยวล่ะแล้วล็อกไปก่อนปีหน้าผมแปมมีรับเชิญ
<laughs>
ปีหน้าก็มีงานแล้วติลูกเดี๋ยวนี้อีหลาติดแล้วบ่
บ่ล่ะบ่ทันมีหลายมางานนี่แม่นี่ล่ะ
<laughs>
มาลูดมาเข้าเดียวก็ได้ตัวมากินตำบักหุ่งน้ำหมูเมียน
ว่างอัน
เมียผู้ใหญ่บ้านเล่า
ว่างนั้นนี่แม่เลาก็มาเล่นนำเรามื้ออั่น
เมียผู้ใหญ่บ้านเล่าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มื้อเราเล่นอยู่หนองหานเนาะพ่อเนาะ
เราตำแซ่บคือหยังนี่
แม่เลาก็ไปเล่นเธอก็ได้มาเดะล่ะ
แม่นแม่น แม่น
มื้อเรามาตั้งร้านนั่นท่าตั้งร้านนั่นน่ะ
มา
ท่าตั้งร้านอันจนว่า3 ทุ่มอะน่ะ
แม่นล่ะมาอยู่
นั่นล่ะแม่
บ่ได้ดอกแม่ปีหน้าอาจจะได้มาสอดพออยู่นี่ยาวเลยก็ได้
แม่ แม่เลาจอบแม่เลาจอบมาหลังร้านว่านั่นน่ะ
นี่นี่นี่มึงไปนอนเถียงหน้าแม่ก็ได้นี่นี่นี่เถียงหน้าแม่นี่
โอ้เถียงหน้าเรางามงามบักคักเลยแต่ว่าเฮียนหลังหนึ่ง
เถียงหน้าเถียงหน้าเถียงหน้า เถียงหน้าแม่นี่
แม่ก็ไม่มีผู้อยู่ให้ล่ะไปอยู่
ไปนอนเถียงหน้าแม่ก็ได้ มันบ่มีผู้อยู่
มีลูกสาวสองคนผู้ใดไปอยู่ให้
ป๊า
นี่เราผู้เฮ็ดเถียงหน้าให้ผู้คุมงานเฮ็ดเถียงหน้าเนี่ย
ด บ่ธรรมดาพี่น้อง
<chuckles> ผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
เถียงหน้าประมาณ 300,000นี่แหละค่ะ
แต่ผู้เดียวก็ให้ลาออกจากกันราชการมาขายของเนาะ
นั่นเถียงหน้า มึงมานอนนี่ก็ได้นั่น
บ้านหนูบ่เอิ้นเถียงบ้านหนูเอิ้นเฮียนมันใหญ่โพด เถียงหน้า ขอบคุณคุณแม่ค่ะโอ๊ย
อยู่ไสบูลูกสิริพรบ่เห็น หาบ่เป็น
เอาแล้ว
อันสิริพรเรามาอวยพรปีใหม่
ไทยกิมเดียวแล้วนั่งหัวเกียงกับเรา
<laughs> ปอมแปมงงพี่น้องว่าอีแม่เป็นไผ
แน่น่ะหลังอยู่นั่น
คันเบิ่งใน story ก็สิเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการปลอมตัวมา เป็นแม่บ้าน มาเป็นแม่บ้าน
แม่ไปพาพอยุดแล้วไปเบิ่งคุณว่างหน้า
ระยะนี่ดิ
พาพอยุดแล้วไปเบิ่งว่างหน้าขี้
อีแม่เลาเป็นแม่บ้าน
บ่ดอกแล้วว่าเป็นตาย้านอยู่
อา
เป็นตาแบบว่าเราเป็นตาเด็ดขาด
แม่นอุ้ยล่ะถ้าบ่ซั่นคุ้มลูกน้องบ่ได้ดิ
นั่น
คุ้มลูกน้องบ่ได้
คือพอหยุดเลย
ปีหน้ามันไง
อืม
น้องชายก็เป็นผู้ใหญ่บ้านน้องไผ่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เจ้าซ้ำใด
อันนี้ผู้ใดคะเนี่ย
น้องชาย
น้องชาย
ผู้ใหญ่บ้านเออเมียมันกับผู้ใหญ่บ้าน
เลาเกษียณเลยให้เมียเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน
ผู้ใดคุ้มกันมันพ่อ
<laughs>
ผู้ใดเป็นลูกบ้าน ผู้ใดเป็นลูกบ้าน
คันอยากรู้จักว่าแม่เป็นผู้ใดเธอขี่รถตามพ่อ
ไปนะพอไปขั้นเดียวกันไปขั้นเดียวกัน
ไอ้ที่บ่ได้ล่ะที่บ่มีหม่องจอดอยู่
ไปเลยไปขั้นเดียวกันเลย
เอารถเธออยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ข้างในหน้าบ่หน้า
หน้ารถพ่อเธอนี่ติ
ไปบ่ไปขั้นเดียวกันก็ได้
อืม
ลูก
เอาไปเอาบอกท่านมา
ได้
ท่านก็อยู่หน้ารถ
เขา
ไปไปแล้วเราก็ย่างแม่เราบัดนี้นี่
ไป
ไปบ่ายโมงแล้ว
เขาฝากมาให้
หือไอ้แบ้ก็สิปะปะนำว่าซั่นน่ะปอมแปม ปอมแปม ไอ้แบ้ว่าปะปะเราพะนะ
ให้ที่ไปเที่ยวไอ้แบบเนี้ย
<laughs> เอาท้องลงแนวท้องลงนั่นน่ะฮะมันติดแดงนั่น <laughs> อิหยังคือเดม <laughs>
มาโผล่ลงเนี่ย ยังนี่เฮ็ดได้นี่
แม่ยังขอความรัก
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
บุญ
โอ้ย ฮัลโหล
เนี่ยวัง
<laughs>
พยุทธ
เอ้า
เมื่อบ้านเมื่อก่อนเนี่ยก็ไปส่งผู้นี้ขึ้นภาคเนี่ย
เฮ้ยเบิ่งทางคนทางกระซึ้งครับ
ซื้อหยังก็พี่
เนี่ยไปส่งผู้นี้ขึ้นภาค
ติ
พี่ซื้อหยังก่อ
ภาคสี่อยู่ภาคสี่
อ๋อขึ้นแล้วติบัดนี้
ครับ
ไปแล้วไปภาคสี่ละ
พี่ซื้อหยังก่อครับ
อ๋อดีใจนำดีใจนำ
จากการภาคสี่
ซื้อหยังก่อ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สบาย
ซื้อแม่ ป้า
ไป
ดีพี่น้อง
ดว่ามาหา